สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สรุปข่าวประจำวัน เกมเสี่ยงอำมาตย์พลังแดงแลนด์สไลด์ สงครามส้มฟีเวอร์ จะเรียกว่าบังเอิญหรือจงใจภายหลังเพจทางการของกองทัพบก เผยแพร่คลิปเพลงหนักแผ่นดิน โดยกรมดุริยางค์ทหารบกเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก ถึงความเหมาะสมเพราะเป็นช่วงใกล้เลือกตั้ง เพราะเพลงหนักแผ่นดินถูกมองเป็นเพลงของฝ่ายขวา ปีกอนุรักษ์นิยม ที่ถูกใช้เป็นเพลงปลุกใจในทางการเมือง ต่อต้านฝ่ายซ้ายหัวก้าวหน้า ในยุคเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 ผ่านปรากฏการณ์ขวาพิฆาตซ้ายในขณะนั้น เพลงหนักแผ่นดินเคยถูกโหมปลุกกระแสเมื่อราว 4 ปีก่อนการเลือกตั้งปี 2562 ผ่านคำพูดของบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผบ.ทบ.ในขณะนั้น หลังสื่อถามพลเอกอภิรัชต์ถึงการดูแลสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงหาเสียงปี 2562 โดยพลเอกอภิรัชต์ได้ย้อนถามกลับว่า เพลงอะไรที่กำลังฮิตตอนนี้ก็เพลงหนักแผ่นดินไง นอกจากนี้ในขณะนั้นพลเอกอภิรัชต์ยังสร้างวาทกรรมต่างๆบนเวทีเช่นซ้ายจัดดัดจริตฮ่องเต้ซินโดรมเป็นต้น ผ่านมา 4 ปีเปลี่ยนผบ.ทบ.จากพลเอกอภิรัชต์มาเป็นบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้แนวทางของทบ.ก็เปลี่ยนไป โดยเฉพาะการวางตัวของพลเอกณรงค์พันธ์ที่แตกต่างจากพลเอกอภิรัชต์ที่ไม่ออกตัวแรงปกป้องรัฐบาลไม่ค่อยพูดถึงเรื่องการเมือง แต่จะออกตัวแรงและชัดเจนเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเช่นกรณีให้ทบ.บอยคอตลาซาด้าที่ทำให้เหล่าทัพอื่นๆทำตามด้วย ท่าทีระหว่างบิ๊กบี้กับบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เรียกว่ามีระยะห่างต่อกัน มาตั้งแต่ต้น การขึ้นเป็นผบ.ทบ.ของพลเอกณรงค์พันธ์ขึ้นมาด้วยกำลังตัวเองและมีแบ็คหนุนหลังของตัวเองเช่นกันดังนั้น ทั้งพลเอกณรงค์พันธ์กับพลเอกประยุทธ์จึงไม่มีเรื่องเส้นบุญคุณต่อกัน ทำให้พลเอกณรงค์พันธ์เป็นตัวของตัวเองจึงไม่ตกเป็นเป้าเท่าใดนัก เมื่อเข้าสู่โหมดเลือกตั้งท่าทีก็กลับมามีระยะห่างอีกครั้งระหว่างพลเอกประยุทธ์กับผบ.เหล่าทัพเช่นเมื่อครั้งในงานเลี้ยงรับรองวันกองทัพอากาศที่ผบ.เหล่าทัพกับพลเอกประยุทธ์ได้ขึ้นเวทีร้องเพลงศรัทธาที่มีท่อนฮุกคือใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมาไม่มีภาพกอดคอแต่มีเพียงการปรบมือให้นายกขณะนั่งรถออกจากงานเท่านั้น ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง กระแสของขั้วอนาคตใหม่เดิมกลับมา fever อีกครั้ง หนึ่งในปัจจัยคือการ comeback ของคณะก้าวหน้านำโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นายปิยบุตรแสงกนกกุล ถูกจุดติดขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้แนวคิดอนาคตใหม่ถูกฟื้นขึ้นมาโดยเฉพาะเรื่องมาตรา 112 ที่กลายเป็นที่ถกเถียงใน 3 แนวคิดคือ ยกเลิก แก้ไข คงไว้ ในฝ่ายความมั่นคงมองว่าการแก้ไขยกเลิกมาตรา 112 เป็นแค่ด่านแรกของฝ่ายที่มีแนวคิดปฏิรูปสถาบัน จึงต้องปลดล็อกเรื่องโทษทางกฎหมาย และมองภาพของพรรคก้าวไกลที่มีภาพการต่อสู้เงื่อนไขทางระยะเวลาเป็นห่วงๆแบ่งเป็นสองส่วนคือการต่อสู้ผ่านกระบวนการรัฐสภาการเลือกตั้ง กับการเมืองภาคประชาชนที่ถูกทำคู่ขนานกันไป หากเทียบกับที่ธนาธรเคยให้สัมภาษณ์สื่อถึงแนวทางการสร้างพรรคต้องใช้เวลา 10-20 ปี เป็นการเล่นเกมยาวซึ่งสอดรับกับฝ่ายความมั่นคงมอง ดังนั้นการเลือกตั้งในครั้งนี้ยังไม่ใช่สงครามครั้งสุดท้ายของขั้วอนาคตใหม่ แต่จุดพีคจะอยู่ที่การเลือกตั้งครั้งหน้าหรืออีก 4 ปีข้างหน้า ในฝั่งผู้มีอำนาจก็ประเมิน worst case ขึ้นด้วยในกรณีที่เพื่อไทยก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล ซึ่งการมีก้าวไกลเข้ามาถือเป็นโจทย์ใหม่ที่ฝั่งผู้มีอำนาจต้องเผชิญ เพราะในอดีตฝั่งผู้มีอำนาจก็เคยอยู่กับรัฐบาลเพื่อไทยมาแล้ว ซึ่งต้องยอมรับว่าฝ่ายผู้มีอำนาจรับมือได้ สถานการณ์ช่วงโค้งสุดท้ายนี้หลังแต่ละฝ่ายมีการทำโพลรายเขตที่แบ่งเป็น2ส่วนคือผู้ชนะกับพรรคช่วงชิง ในช่วงสัปดาห์นี้แต่ละพรรคจะย้ายไปย้ำพื้นที่ในพื้นที่ช่วงชิงที่มีโอกาสพลิกมาชนะมากขึ้น แต่สิ่งที่แต่ละโพลระบุตรงกันก็คือเพื่อไทยยังคงมาลำดับหนึ่ง แต่ฝั่งผู้มีอำนาจก็หวังให้ฝั่งฝ่ายค้านเดินรวมเสียงแล้วไม่เกิน 250 เสียง เพื่อให้ฝั่งขั้วรัฐบาลเดิมได้จัดตั้งรัฐบาล แต่ครั้งนี้เงื่อนไขเปลี่ยนไป หลังขั้ว3ป.บุรพาพยัคฆ์แบ่งออกเป็น2พรรคระหว่างป.ประยุทธ์กับป.ประวิตรจะจัดการอำนาจอย่างไร เพราะแต่ละฝ่ายก็ไม่มีกั๊กให้กัน หรือจะพังด้วยกันไปทั้งคู่ แล้วจะมีอภินิหารอะไรเกิดขึ้นอีกไหม ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online จับตาสวอิสระตัวคุมเกมตั้งรัฐบาล จากจำนวนประชาชนชาวไทยมากกว่า 2 ล้านคนที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ก่อนกำหนดวันเลือกตั้งทั่วไปวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ และตามปรากฏการเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ 7 พฤษภาคม ที่ประชาชนแห่ออกมาใช้สิทธิ์กว่า91% โดยเป็น New Voter เด็กรุ่นใหม่คน Gen X Gen Z ที่ตื่นตัวออกมากาบัตรเป็นการส่งสัญญาณชัดกับกระแสที่ว่ามาแรงการเลือกตั้งในรอบนี้ต้องการความเปลี่ยนแปลง ตอนนี้มาถึงปลายทางอีกไม่กี่ก้าวก็จะถึงเวลาที่คนไทยจะใช้สิทธิ์1สิทธิ์1เสียงในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ทันทีที่ปิดหีบเลือกตั้งผ่านไป 3-4 ชั่วโมงก็จะรู้แล้วว่าใครเป็นผู้ชนะ การเลือกตั้งทั้ง 400 เขตก็จะรู้คร่าวๆถึงจำนวนสสบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรค แต่ก็ไม่ใช่จะเป็นตัวกำหนดว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลเพราะเกมการเมืองในการแสวงหาอำนาจ มุ่งสู่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลเพิ่งเริ่มต้นนับหนึ่งเท่านั้น โดยเต็งหนึ่งหนีไม่พ้นพรรคเพื่อไทยแต่ก็ไม่ใช่การได้สสแบบแลนด์สไลด์จนสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตามที่คาดได้ ส่วนเต็งสองอย่างพรรคก้าวไกลคะแนนแรงขึ้นในช่วงสุดท้ายจนไปตัดแต้มเบียดกันเองในฝั่งประชาธิปไตยแต่พรรคก้าวไกลก็ไม่ได้จำนวนสสแรงแบบทะลุเพดานทำได้แค่การขับเคี่ยวดึงคะแนนจากพรรคเพื่อไทยดับฝันแลนสไลด์ขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติกระแสลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ถือว่าแรงดีเฉพาะภาคใต้บวกกับคะแนนนิยมส่วนตัวของลุงตู่ที่มีแฟนคลับเหนียวแน่นในรุ่นผู้สูงอายุที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ยังหนุนลุงตู่ทำให้ได้สสมาไม่มากพอไม่สมศักดิ์ศรีสมน้ำสมเนื้อที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 พรรคภูมิใจไทยภายใต้การคุมเกมของสองนอก็ไม่เป็นรองใคร หนูเนมียุทธการบ้านใหญ่อยู่ในมือบวกอดีตสสตัวท็อปในแต่ละพื้นที่บวกกระสุนที่พร้อมรบไม่เป็นรองพรรคการเมืองใดๆโดยพรรคภูมิใจไทยตั้งเป้าได้สสอยู่ในจำนวนที่จะเป็นตัวแปรสำคัญในการตั้งรัฐบาลรอบนี้สำหรับพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็มีบ้านใหญ่เป็นตัวหลักในการได้สส รวมถึงเลือกตั้งรอบนี้ลุงป้อมมีจุดขายก้าวข้ามความขัดแย้งพร้อมทำงานกับทุกฝ่ายซึ่งแนวโน้มฝ่ายประชาธิปไตยน่าจะมีภาษีดีกว่าการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลรอบนี้ แต่ดูยังไงก็ไม่น่าจะได้เสียงสสเกิน 376 เสียง รวบรวมพรรคพันธมิตรพรรคเล็กพรรคน้อยก็ไม่น่าจะถึงหากไม่ใช้บริการออปชั่นพิเศษโดยแผนที่ 1 คือการใช้สวมาเสริมหรือ แผนที่ 2 ใช้กลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลมาช่วย ซึ่งสวจะกลายมาเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ยิ่งพรรคเพื่อไทยไม่ได้แลนด์สไลด์ยังไงก็ต้องพึ่งสวโดยเฉพาะหากจับมือกับพรรคก้าวไกลไม่ลงตัว โดยจะเห็นว่าสว250 คนที่เหลืออายุการทำงานเพียง1 ปีเศษนั้นตอนนี้สวก็เสียงแตกไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันมีทั้งสวขั้วของลุงตู่และลุงป้อมนั่งคานอำนาจกันแล้วล่าสุดพบว่ามีสวกลุ่มอิสระที่ไม่ได้อยู่กับสองลุงขณะนี้มีอยู่ราวประมาณ50 คนที่พร้อมจะไปหนุนใครก็ได้พร้อมๆกับมีชื่อของนางปวีนุชอินทปัญญาภรรยาของบิ๊กกี่พลเอกนพดลสวคนสำคัญอยู่ในผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยลำดับที่ 22 อยู่ในเซฟโซน ดังนั้นจับตาหลังเลือกตั้งตัวแปรสำคัญในการตั้งรัฐบาลชุดใหม่ และจุดเปลี่ยนการเมืองไทยจะอยู่ที่ 50 สวอิสระจะเป็นตัวกำหนดทิศทางประเทศไทยโดยเฉพาะในช่วงการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เพราะนอกจากจะมีกล้วยงูเห่าเราอาจเห็นมนุษย์ทองคำเกิดขึ้นแน่นอน เพราะศึกนี้เดิมพันสูงลิ่วกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์ อิงอ้อนขอคะแนน First Vote เปิดใจเลือกเพื่อไทยแบบไม่มีอคติลั่นฐานะลูกสาวรับได้หากทักษิณกลับมาติดคุกชี้คุณพ่อเป็นคนเลือกเอง เมื่อเวลา 10:45 น.วันที่ 13 พฤษภาคม 2566 ที่ลานพาร์คพารากอนนางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยกล่าวว่า อยากฝากคนรุ่นใหม่ที่ลงคะแนนครั้งแรกอยากให้เปิดใจให้กับพรรคเพื่อไทยพรรคเรายาวนานมากว่า 20 ปี อาจมีคนมองหลายมิติ ทั้งยังเก่าอยู่และปรับตัวได้ดีแต่ที่เห็นชัดคือผลสำเร็จของนโยบายที่เราได้ทำมาในอดีตอยากให้คิดแบบไม่มีอคติกับพรรคการเมืองใดๆ ลองคิดว่านโยบายไหนตอบโจทย์เราทำให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแรงและใครหรือพรรคการเมืองไหนที่มีศักยภาพตนยังจำได้ว่าตอนใช้สิทธิ์ครั้งแรกภูมิใจก็อยากให้ออกมาใช้สิทธิ์กันมากๆวันนี้พวกเราพร้อมเข้าทำเนียบขอให้เลือกตั้งแลนด์สไลด์ทั้งพรรค เมื่อถามว่าครั้งแรกที่ได้เลือกตั้งกับวันนี้ที่มาลงสมัครเป็นแคนดิเดตนายกความรู้สึกต่างกันหรือไม่นางสาวแพทองธารกล่าวว่าครั้งแรกที่ได้เลือกตั้งเราเชียร์คุณพ่อและคนในพรรคแต่วันนี้อินมากกว่าเดิมตอนนั้นอินแล้วแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะต้องผ่านไปด้วยกัน เมื่อถามว่าหากพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งคาดหวังว่าสวจะเลือกแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าคาดหวังอยู่แล้วแต่หากตนเป็นหนึ่งในสวตนก็ต้องเคารพเสียงประชาชนและหวังว่าสวจะเป็นเช่นนั้นเมื่อถามว่าการปราศรัยใหญ่ในวันที่ 12 พฤษภาคม ได้พูดถึงการเคียงข้างของประชาชนต่อต้านรัฐประหาร วันนี้เชื่อว่าคนที่ยังลังเลหรือไม่เชื่อมั่นพรรคเพื่อไทยจะตัดสินใจเทคะแนนให้พรรคเพื่อไทยหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าตนคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่ที่ได้ยินสิ่งที่ตนพูดน่าจะเข้าใจความตั้งใจของตนและพรรคเพื่อไทยดีขึ้น ซึ่งตรงกับความคาดหวังว่าให้เข้าใจในความจริงใจว่ารู้สึกอย่างไร คิดอย่างไร ทั้งนี้ถ้าคนที่ได้ฟังเปลี่ยนใจมาเทคะแนนให้พรรคเพื่อไทยจะดีใจมาก หวังให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาแก้ปัญหาให้คนไทยทั้งประเทศ เมื่อถามว่าจากที่ได้พูดถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกเมื่อวานนี้นายทักษิณจะได้กลับไทยในเดือนกรกฎาคมตามที่กล่าวมาหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าคุณพ่อพูดอย่างนั้นนะคะแต่ไม่ได้คุยกันในรายละเอียดมากจริงๆเรื่องเดือนคุยกันแล้วคุณพ่อทวิตออกมารู้สึกว่าอาจจะบวกลบนิดหน่อยหรือไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไม่ได้คุยกันในรายละเอียดแต่ที่พูดบนเวทีวานนี้เหมือนเป็นสายของกำลังใจที่โทรมาก่อนที่ลูกสาวจะขึ้นเวที เมื่อถามว่าในฐานะลูกสาวจะทำใจได้หรือไม่ถ้านายทักษิณกลับมาแล้วจะต้องติดคุก นางสาวแพทองธารกล่าวว่าถ้าเป็นการตัดสินใจของเขาเราก็ยอมรับได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์ 9 ปีที่โดนยึดอำนาจยิ่งลักษณ์ชวนใช้สิทธิ์เปลี่ยนอนาคตประเทศนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรชวนประชาชนใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 14 พฤษภาคมเปลี่ยนอนาคตประเทศหวังเห็นรัฐบาลจากเสียงประชาชนพาออกจากวังวนเดิมๆหลัง 9 ปีที่แล้วยอมถอยเพื่อให้ประเทศได้ไปต่อโดยไม่มีความรุนแรง วันที่ 13 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ภาพตนเองสวมเสื้อเชิ้ตสีแดง พร้อมข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดีย ทั้ง Facebook Instagram รวมถึง Twitter เล่าย้อนถึงการรัฐประหารในปี 2557 ว่า จากวันที่โดนยึดอำนาจจากฝ่ายเผด็จการ จนถึงวันนี้เป็นเวลา 9 ปีแล้ว ที่ได้แต่เฝ้ารอว่า เมื่อไหร่ประเทศไทยจะก้าวคืนสู่จุดที่พี่น้องประชาชนคนไทย ได้รัฐบาลจากการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง หลังจากที่เราตกอยู่ในวังวนของกลุ่มผู้มีอำนาจจากการรัฐประหารมานาน 9 ปีที่แล้ว ดิฉันยอมถอยเพื่อให้ประเทศและประชาชนได้ไปต่อ โดยไม่มีความรุนแรง เพราะดิฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งประชาชนจะได้รับชัยชนะอย่างแท้จริง ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย และวันนี้ดิฉันเห็นแววตาของพี่น้องประชาชน ที่เคยอยู่เคียงข้างกันมา เห็นความมุ่งหวังของทุกคน ที่ต้องการเปลี่ยนประเทศให้ดีขึ้น การเลือกตั้งครั้งนี้จึงนับเป็นโอกาสสำคัญที่ เราทุกคนจะเปลี่ยนอนาคตประเทศด้วยอำนาจจากปลายปากกาของเราทุกคน พร้อมกันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ยังได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งสำคัญนี้กันให้ถล่มทลาย ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ขอให้น้องๆคนรุ่นใหม่ที่มีโอกาสได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรก จดปากกาเลือกอนาคตของตัวเอง โดยเลือกพรรคและสสที่จะสามารถทำให้ นโยบายที่เราชื่นชอบเป็นจริงได้ เลือกพรรคที่จะสามารถทำให้ประเทศมีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ มีการเมืองที่มั่นคง เลือกพรรคที่สามารถจะพาพวกเราออกจากวังวนเดิมๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยทุกคน ในช่วงท้ายนางสาวยิ่งลักษณ์อวยพรให้ทุกท่านโชคดี ได้รัฐบาลที่มาจากเสียงของประชาชน รัฐบาลที่คิดถึงประชาชนเป็นอันดับแรก รัฐบาลที่ไม่ละเลยความรู้สึกและความยากลำบากของพี่น้องประชาชน รัฐบาลที่ทำประโยชน์ให้กับประชาชนทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัยได้อย่างแท้จริง ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อิงโทษตัวเองปมจุดยืนเพื่อไทยไม่เอาสองลุง ยินดีก้าวไกลกระแสดี อุ๊งอิ๊งเปิดใจผ่านสามสาว ก้อยนัตตี้ดรีม ขอโทษตัวเองปมจุดยืนเพื่อไทย ไม่เอาสองลุง ยินดีก้าวไกลกระแสดี หลังจากที่นางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ควงคุณสามีปอปิฎกสุขสวัสดิ์ควงคู่ออกมาเปิดเผยเรื่องรักและเรื่องการเมืองในรายการยังไงไหนเล่าของสามสาวเพื่อนซี้ก้อยอรัชพร นัตตี้ณัฐนันท์และดรีมอภิชา ตอนหนึ่งสาวก้อยถามอิงว่าข้างนอกเราดูเป็นหญิงแกร่งแต่ในบทบาทของการเป็นภรรยาและแม่เราเป็นคนอย่างไรอิงตอบว่าจริงๆเป็นคนตรงๆเวลาโกรธก็จะบอกตรงๆว่า พี่ปออิงไม่ชอบเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องดีเพราะเขาจะได้ไม่เสียเวลาเดาช่วงที่ไม่ได้หาเสียงหนักๆเราตกลงกันว่าเราต้องไปเดทอย่างน้อยๆทุกเดือนห้ามเอาลูกไปด้วยเพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นให้คู่ชีวิต หลังจากนี้ก้อยได้ถามปอว่าตอนเจอกันเรารู้ไหมว่าอิงเป็นลูกสาวคุณทักษิณปอตอบว่ารู้จักอิงอยู่แล้วเพราะย่าเราเป็นเพื่อนสนิทกับอิงเลยได้เจอกันมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันรู้สึกว่าอิงเขาดูแลคนอื่นดีใส่ใจ ส่วนการที่เพิ่งคลอดมาทำให้อิงมีอุปสรรคการหาเสียงหรือไม่ ไม่รู้ตัวว่าเป็นเพราะลูกคนแรกคลอดแบบธรรมชาติและฟื้นตัวเร็วมากเมื่อคลอดลูกคนที่สองเราทำงานหนักไม่ได้พักผ่อนเท่าไหร่ทำให้ลูกตัวเล็กทำให้น้ำคร่ำน้อยตอนคลอดกราฟหัวใจลูกก็ตกหมอเลยบอกว่าให้ผ่าคลอดแต่เป็นคนที่กลัวการผ่าตัดมากแต่สุดท้ายลูกก็ออกมาแข็งแรงปลอดภัยอาจจะมีน้ำหนักน้อยบ้างแต่เพิ่มทีหลังได้ แล้วอะไรที่ให้ครอบครัวเรามั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ปอตอบว่า เรามีอะไรก็พูดมีอะไรก็บอกตรงๆทำให้เราปรับตัวได้ง่ายไม่ต้องคิดและเดาเองด้านอิงตอบว่าสำหรับพี่พี่คิดว่าความเข้าใจสำคัญมากพี่คิดว่าพี่โชคดีมากที่ปอเข้าใจเราจริงๆเข้าใจแบบเครียดไปกับเราเศร้าไปกับเราเขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราส่วนคำเรียกระหว่างคู่รักนั้นอิงตอบว่าส่วนใหญ่จะเรียกพี่ปอและแทนตัวเองว่าอิงมีเรียกดาลิงบ้างแต่เมื่อมีลูกเข้ามาอยู่ในบทสนทนาก็จะเรียกแทนกันว่าคุณพ่อคุณแม่ ส่วนคำถามการเมืองก้อยได้ถามอิงว่าก่อนหน้านี้มีดราม่าว่าพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับพรรคอนุรักษ์นิยมแต่สุดท้ายออกมายืนยันว่าไม่จับ อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจช้า อิงตอบว่าพี่อะขอโทษตัวเองเรื่องนี้นะจริงแล้วไม่ได้ตัดสินใจช้าคำตอบพวกนี้มันรู้อยู่แล้วเพราะพี่คิดว่าพี่ยึดหลักว่าถ้าประชาชนยังไม่เลือกเราจะไม่ตอบแต่กลายเป็นว่าเราไม่ชัดเจน เมื่อเป็นแบบนี้เราเลยได้ตอบง่ายๆว่าไม่จับ ตอนนี้กระแสจะวิ่งไปทางก้าวไกลมากกว่าอยากรู้ว่าในฐานะคนการเมืองด้วยกันรู้สึกกลัวหรือหวั่นกันไหมอิงตอบว่าพี่รู้สึกว่ากระแสก้าวไกลดีขึ้นเป็นเรื่องน่ายินดีเขาก็เป็นฝ่ายประชาธิปไตยดีใจกับเขาที่เขาคะแนนเพิ่มขึ้น ก็แล้วแต่ประชาชนเลยที่ชอบแบบไหนจะเลือกอะไรเพราะว่านี่คือสิ่งสวยงามของประชาธิปไตย ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ ฉันทานุมัติเพื่อไทยก้าวไกลปะทะโดยตรงต่อระบอบลุง มองผ่านเวทีปราศัยจะประจักษ์ต่อสภาพความเป็นจริงอันสะท้อนจากการประจันหน้าระหว่างสองทัพใหญ่ในทางความคิดและในทางการเมือง นั่นก็คือ1เป็นพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคพลังประชารัฐทัพ1เป็นพรรคเพื่อไทยทัพ1เป็นพรรคก้าวไกลเด่นชัดอย่างยิ่งว่าพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐมีรากฐานแห่งอำนาจมาจากรัฐประหาร เป็นตัวแทนแห่งระบอบอันดำรงมาอย่างยาวนาน เด่นชัดอย่างยิ่งว่าพรรคเพื่อไทยคือความต่อเนื่องจากพรรคพลังประชาชน คือความต่อเนื่องจากพรรคไทยรักไทยอันเป็นเหยื่อแห่งกลไกอำนาจอันได้มาจากรัฐประหาร เด่นชัดอย่างยิ่งว่าพรรคก้าวไกลคือความต่อเนื่องจากพรรคอนาคตใหม่และตกเป็นเหยื่อในการทำลายล้าง จากกลไกอำนาจอันได้มาจากรัฐประหารเช่นเดียวกันกับพรรคเพื่อไทย เป้าหมายของพรรคเพื่อไทยกับเป้าหมายของพรรคก้าวไกล จึงมีจุดร่วมที่กำหนดโดยสถานการณ์ใหญ่ทางการเมือง จากรัฐประหาร 2549 มายังรัฐประหาร 2557 การเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 ได้ชี้ชัดอย่างยิ่งว่าดัชนีชี้วัดโดยพื้นฐานหากรวมพันธมิตรพรรคเพื่อไทยพรรคอนาคตใหม่เข้าด้วยกัน สะท้อนให้เห็นความต้องการร่วมของสังคมไทย นั่นก็คือคะแนนของพันธมิตรพรรคเพื่อไทยพรรคอนาคตใหม่ครองสถานะนำแม้จะด้วยจำนวนที่ไม่มากนัก เป็นคะแนนนำในเบื้องต้นทั้งที่เป็นการเลือกตั้งภายในกรอบอันจำกัดแห่งรัฐธรรมนูญฝ่ายของคสช.ฝ่ายของรัฐประหารสามารถพลิกกลับมาเป็นฝ่ายนำหน้า จากการเลือกตั้งมีนาคม 2562 มายังการเลือกตั้งเดือนพฤษภาคม 2566 กลเกมของตัวแทนแห่งระบอบก็ยังหวงแหน และพยายามรักษาอำนาจอย่างเต็มกำลัง ขณะที่แนวโน้มก็บ่งชี้อย่างเด่นชัดว่า ประชาชนเทคะแนนให้พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลในระนาบที่อึกทึกครึกโครม ยิ่งกว่าเมื่อเดือนมีนาคม 2562 ด้วยซ้ำไป การเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคม จึงเป็นการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งที่ประชาชนจะสะท้อนถึงความเรียกร้อง และความต้องการในทางการเมืองให้เป็นที่ปรากฏ ต่อพรรครวมไทยสร้างชาติ ต่อพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่าจะกาให้กับพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะกาให้กับพรรคก้าวไกล ความหมายย่อมไม่แปรเปลี่ยน เพราะเท่ากับเป็นการสั่งสอนพรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติโดยตรง นี่คือแนวรบที่ท้าทายต่อการตัดสินใจอย่างสำคัญยิ่งของสังคมไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ กลับบ้านนอน บิ๊กตู่แคนดิเดตนายกรวมไทยสร้างชาติทิ้งไพ่หากได้สสน้อย bye bye กลับบ้านนอน แม้ไม่บอกจำนวนผู้แทน แต่คนทั่วไปโฟกัสที่ขั้นต่ำ 25 ที่นั่ง ไม่งั้นชวดตั๋วเข้าชิงนายก ปิ๋วอัตโนมัติแน่ บิ๊กตู่เองก็ดูเหมือนเตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้แล้ว ระดับตัวตึงเขาไม่ได้เตรียมใจมาเป็นฝ่ายค้านหรอก ต้องนั่งนายกเท่านั้น ถ้าไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำหรือผ่านฉลุยได้เข้าชิง แต่เสียงหนุนในสองสภาไม่ถึง 376 เสียง ก็จบเห่ปิดฉากกลับบ้านนอนอีกเหมือนกัน ไม่โผล่หน้ามาในสภาอีกเพราะไม่ได้ลงสมัครสสวางแผนเอาไว้ให้ล่องหนง่ายๆ ตัดฉับกลับมาที่เดิมพันถ้าได้สสเขตน้อย พี่ตู่คงกลับบ้านนอนเป็นคำอ้อนที่น่าสนใจ และเมื่อพูดกับชาวนครศรีธรรมราช ก็ต้องมุ่งหวังผล ยึดผู้แทนจังหวัดนี้ และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือโฟกัสปักใต้เป็นพิเศษ ภาคที่ว่ากันว่าเรตติ้งบิ๊กตู่ดี ไม่งั้นคงไม่ลงพื้นที่ถี่ยิบ ปักใต้เป็นฐานที่มั่นสำคัญของประชาธิปัตย์ปี 2562 เสียขบวนเก็บได้แค่ 22 ที่นั่ง จากทั้งภาค 50 เก้าอี้ จากเคยทำได้ถึง 50 ตกแค่ 3 ในปี 2554 เลือกตั้งทั่วไปในเดือนนี้ ภาคใต้ที่นั่งขยับเป็น 60 เก้าอี้ ประชาธิปัตย์หมายมั่นปั้นมือเอาไว้ที่ 40 ภูมิใจไทยก็มุ่งเจาะขยายอาณาจักร พลังประชารัฐก็ลุ้นหลายเขต ประชาชาติชิว 3 จังหวัดใต้ รวมไทยสร้างชาติพรรคบิ๊กตู่ก็ลุ้นยึดแย่งเก้าอี้วุ่น แต่สสมีแค่ 60 เท่านั้น ยุทธศาสตร์พรรคไหนก็ตาม มุ่งยึดใต้เป็นฐานหลัก อย่าคิดหวังชนะเลือกตั้งเป็นการทั่วไป สมมุติรวมไทยสร้างชาติกวาดยกภาค 60 ที่นั่งเต็ม เพื่อไทยได้ครึ่งอีสาน 133 ที่นั่ง หาร 2 ก็ชนะแล้ว แต่ก็เข้าใจได้ คงพึ่งที่ไหนไม่ได้มาก จำเป็นต้องลุยถั่วเอาที่ปักใต้ แต่เอาเหอะ รักใครชอบใคร เพื่อไทยก้าวไกลภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์พรรคบิ๊กตู่หรือพรรคอื่นๆ ขออภัยกล่าวถึงไม่หวั่นไม่ไหว อาทิตย์ 14 นี้ไปใช้สิทธิ์ของท่าน อยากให้ใครกลับบ้านนอนหรืออยู่ต่อ อำนาจตัดสินอยู่ในมือประชาชนแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ